สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวยๆเร็วๆ กินแต่ขนม วันนี้เราจะพาไปดูก้อนเห็ด วันนี้เราจะพาไปดูก้อนเห็ด อายุก้อนเห็ด 5 เดือนแล้วเนาะหนึ่งเนาะ ใช่ไหม ไก่กุ๊กกุ๊กไก่นั่นไก่ นี่พาไปดูเห็ดก่อน วันนี้หนึ่งจะพาไปเก็บเห็ด วันนี้นะครับ น้องหนึ่งจะพาไปเก็บเห็ด ใช่ไหมครับ เก็บได้ไหมครับ น้องหนึ่งครับ หันมาทางนี้สิ กินอย่างเดียวเลยครับ ไม่สนใจเลยครับ มาไปดูกันจะออกเยอะไหม จะได้กี่โลวันนี้ ไปเก็บเห็ดกัน พาไปดู นี่นะคะ ก้อนเห็ดอายุ 5 เดือน เริ่มจะไม่ออกแล้ว เริ่มจะไม่ออกแล้ว ได้แค่นี้เอง เดี๋ยว พอออกหน้านี้หมดปุ๊บ เราจะพักหน้าแล้วเราก็จะทุบก้อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าทุบก้อนแล้วอ่ะ จะออกแค่ไหน จะออกเยอะไหม เพราะว่าอีกโรงหนึ่งทุบก้อนไปแล้วนะคะ ออกทุกก้อนเลยอ่ะ นี่ก็ประมาณนี้ วันนี้เก็บสาย วันนี้เก็บสายแล้ว จะ 10 โมงแล้วค่ะ ปกติต้องเก็บ 7 โมง ไปหาปลาดีกว่า ไปหาปลาดีกว่า มาค่ะ เรามาลงมือเก็บเห็ดกันเลยนะคะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้กี่โลเช้านี้ เก็บง่ายมากนะคะ เพราะว่าโรงนี้มันอายุก้อนมัน 5 เดือนแล้ว มันก็จะเก็บง่ายหน่อย นี่นะคะ รวบแบบนี้เลยนะคะ โยกๆนิดนึง แล้วก็ดึงออกมา แค่นี้ รากมันก็จะติดออกมาแบบนี้เลย เสร็จ แล้วก็ตรงในก้อนมันจะแบบมีราก แล้วก็เอาช้อนค่ะ ขูดๆออกนิดนึง แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว ก็เอาช้อน ถ้าไหนแน่นก็เอาช้อนปลายช้อนนะคะ ปลายช้อนตรงเนี้ยเข้าไปช่วยดันได้ เนี่ยค่ะ แต่โรงนี้เก็บง่ายเพราะว่ามันนานแล้ว เหมือนมันหลวมหลวมแล้ว เราจะเก็บขนาดที่เราจะเก็บนะคะ ก็ประมาณก้นขวดคาราบาวค่ะ ประมาณเนี้ย เดี๋ยวขอตัวไปเก็บเห็ดก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าวันนี้เราจะเก็บได้กี่กะละมัง และเป็นกี่โล เราจะได้ตังค์กี่บาทวันนี้ เดี๋ยวมานะคะ แป๊บหนึ่ง ขออนุญาตไปเก็บเห็ดก่อน โรงเดียวนะ โรงเดียวได้ 2 กะละมัง ไปทีนี้เราไปดูการตัดเห็ด ตัดเห็ดนะคะ เราจะมาตัดเห็ดกันนะคะ อันนี้เป็นวิธีการตัดเห็ด อันนี้เป็นเห็ด เป็นเห็ดอะไรคะ อันนี้เป็นก้อนเห็ดอะไร
เห็ดที่จะหมดแล้วอะค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นเห็ด
เป็นเห็ดแบบก้อนที่เราแบบกรีดหน้าแล้ว จะเอาทิ้งแล้วค่ะ แต่ก็ยังออกอยู่
มันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะไม่เป็นช่อแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันจะเป็นดอกเล็กๆออกมาเต็มเลย
อ๋อ มันจะเป็นดอกเล็กๆแบบนี้เนาะ
ใช่
มันไม่เหมือนเห็ดที่แบบว่าก้อนมันยังเต็มอยู่ใช่ไหมยังเชื้อยังเต็มอยู่ มันจะเป็นช่อแบบนี้
ค่ะ ถ้าเห็ดก้อนเต็มก็จะแบบเป็นช่อใหญ่เลย แต่อันนี้เห็ดเรากรีดหน้านะคะ มันก็จะออกมาเป็นดอกเล็กๆ ก็จะใช้เวลาการตัดนานนิดนึงนะคะเพราะเราต้องคัดเอาดอกแบบสวยๆหน่อย
แต่ก็ยังขายได้อยู่เนาะ
ขายได้อยู่ราคาดีจ้ะ
ราคาเหมือนกันเลยค่ะเราส่งราคาเหมือนกันเลย
ราคาเท่ากันเลย
เดี๋ยวเราจะมาดูลงเมื่อกี้ที่เราไปเก็บกันว่าเราจะได้กี่โลเช้ารอบเช้า สำหรับก้อนเห็ดอายุ5 เดือน 5 เดือนได้แล้วเนาะ
5 เดือนจะเข้าเดือนที่6แล้ว
5 เดือนแล้ว
ตั้งแต่เดือน กุมภา
เดือนกุมภา มันออกไม่ค่อยดีแล้วเดี๋ยวเราจะต้องทุบก้อนมัน เดี๋ยวเราจะมาดูเวลาทุบก้อนแล้วมันจะออกดีไหม นี่นะคะตัดเห็ด
นวดก้อน นวดก้อน
ใช้ความรุนแรงกับเห็ด
ตีมันเข้าไป <laughs>
รักกลัวให้ผูกรักลูกให้ตีรักเห็ดก็ให้ตีเหมือนกัน ระหว่างที่เรามานั่งตัดเห็ดเราก็เปิดน้ำนะคะเปิดน้ำในโรงเห็ดทิ้งไว้เลย เรามีระบบน้ำในโรงเรือน พาไปดูดีกว่า จะมองเห็นไหมล่ะ นี่เราก็เปิดน้ำไว้ ชึบเป็นหมอก ว้าวเหมือนฝนตกเลย นี่นะคะ รอบเย็นเราก็จะได้เก็บอีกอยู่ รอบเย็นก็จะได้อีกอยู่ นี่เป็นระบบน้ำในโรงเรือนของเรา เดินสายแบบนี้เลย ข้างล่างก็มีนะคะที่พื้นก็มี ที่พื้นก็วางสายไว้เหมือนกันเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะ เราก็ไม่ต้องรดน้ำแล้วก็เปิดไว้เลย แล้วเราก็ไปนั่งตัดเห็ดกับแพ็คเห็ด โอเค ไปค่ะ ไปแพ็คเห็ดต่อไปตัดเห็ดต่อดีกว่า พามาดูระบบน้ำ พามาดูระบบน้ำในโรงเรือนของเราก่อน นี่นะคะ ระบบน้ำในโรงเรือนของเรา ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำกันไปเลยทีเดียว เปิดไว้ก่อนค่ะ แพ็คเสร็จแล้ว ตัดเสร็จแล้ว แพ็คเสร็จแล้ว ตัดเสร็จแล้ว แพ็คเสร็จแล้ว มารวมยอดกันได้ เห็ดทั้งหมด เฉพาะของโรงที่เราไปเก็บเมื่อเช้านะคะ เฉพาะก้อน 5 เดือน เฉพาะก้อนเห็ด 5 เดือน ได้ทั้งหมด รอบเช้าได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 โล 6 โลรอบเช้า นี่เลย ตามนี้เลย และข้างหลังนู้นเป็นของอีกโรงหนึ่งนะคะ จบขั้นตอน แพ็คเก็บแช่ตู้เย็น รอขาย รอส่งแม่ค้า วันนี้จบภารกิจไปแล้วจ้า